โอกาสมา
อ่ะ อ่ะชูใจจ๋าเป็นไงบ้างกับการย้ายเข้าบ้านหลังใหม่
ตื่นเต้นค่ะ เป็น เป็นการเข้าบ้านหลังใหม่โดยที่แบบยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยค่ะ
อืม แล้วเห็นเมื่อวานก็ได้มีการเขาเรียกว่าเหมือนไลฟ์เปิดตัวอย่างเป็นทางการเนาะ
ใช่ค่ะก็เพิ่งบินมาจากอุดรเมื่อวานนี้เลยค่ะ
อ่า อืมฟีเออเป็นไงบ้าง
กระแสเป็นไงบ้างคะหลังจากที่เราแบบไลฟ์สดไปเมื่อวาน
อ๋อ กระแสตอบรับก็คือแบบหลายๆช่องก็ยังเล่นเล่นข่าวหนูเยอะเลยค่ะ
อืม แล้วรู้สึกไงบ้างกับคอมเมนต์ที่บางทีแบบว่ามีคอมคอมคอมเมนต์เข้ามาต่อว่าเราเรื่องที่แบบว่าเราโกหกนู่นนี่นั่นนู่นไหนบอกจะไปเรียนดูแลแม่อะไรอย่างเงี้ยลูก
หนูก็ไม่ได้รู้สึกแบบอะไรมากมายค่ะ เพราะว่าหนูไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาพูดค่ะ
อืม
ทุกคำที่หนูพูดไปคือความจริงทั้งหมดค่ะ
อืม
ตั้ง เพราะว่าการเข้ามาในบ้านหลังใหม่นี้ทุกอย่างเกิดขึ้นภายในวันที่ สิบห้า ค่ะ วันที่อาจารย์ประจักษ์ชัย
อืม
เอ่อ ติดต่อกลับไปหาครูหนุ่มค่ะ
อืม
ทุกอย่างก็คือเกิดขึ้นภายในวันเดียวเลย แล้วก็ตัดสินใจมาในวันนั้นเลย
อืม
จริงๆหนูเล่าไทม์ไลน์นิดนึงได้ไหมว่าเราลงจาก
อ่า
สาวน้อย
อ่าสาวน้อยว่าอะไรแล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรตึ้งตึ้งตึ้งอย่างเงี้ยเป็นลำดับ
วันไหนยังไงเออ
อย่างนี้นะคะ ก็คือจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนูเริ่มลาเลยก็แล้วกันนะคะ
อ่า
อืม
เพราะว่าก่อนที่หนูจะไปขึ้นวงสามวันแล้วก็ลาลงอย่างเป็นทางการเนี่ย ต้นเรื่องมาก็คือแม่ของหนูอะค่ะไม่สบายหนูก็เลยว่าพ่อคะหนูขอลากลับบ้านไปดูแลแม่สักพักได้ไหม
อืม
แต่ว่าหนูลาครั้งนี้จะไม่มีกำหนดนะคะ หนูก็บอกแบบนี้เพราะค่ะ
อืม
ก็บอกกับคุณครูทุกคนว่าหนูลาไปไม่มีกำหนดนะคะแม่ ยังไม่รู้ว่าจะได้กลับมาวันไหน หนูก็บอกแบบนี้
อืม
ค่ะ แล้วก็ครั้งนั้นก็หนูลาไปหนึ่ง หนึ่งเดือนเต็มๆค่ะ
อืม
หนึ่งเดือนเต็มๆเลย แล้วทีนี้ก็มีแม่ฮักของหนูอะค่ะ ในช่วงที่หนูลา มีแม่ฮักของหนูเพื่อนว่า แม่อยากให้หนูเรียนต่อนะ หนูอยากเรียนต่อไหม
อืม
ถ้าหนูเรียนต่อหนูก็จะได้กลับมาอยู่บ้านอยู่ใกล้แม่ด้วย
อืม
ไปเรียนก็จันทร์ถึงศุกร์ ศุกร์เย็นก็กลับมาบ้านอยู่กับแม่ ดูแลแม่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแม่ฮักเพื่อนก็เห็นว่าแม่หนูไม่สบาย แล้วช่วงนั้นไม่มีคนอยู่กับแม่ค่ะ ก็เลย ก็เลยกลับมา
อืม
แล้วทีนี้หนูก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ถ้าแม่จะส่งหนูเรียน หนูจะกลับมาเรียน
อืม
หนูจะกลับมาเรียน แล้วหนูก็เริ่มวางแผนการเรียนตั้งแต่ช่วงที่หนูลาหนึ่งเดือนเลยค่ะ
อืม
มาเตรียมเอกสารเตรียม portfolio ไว้เพื่อที่จะสมัครเข้ามหาลัย
สมัครเรียนเออ
ใช่ค่ะ แล้วก็ ระหว่างลาก็คือ ช่วงนั้นช่วงแรกๆหนูอาจจะเคลื่อนไหวอยู่ว่าพาแม่ไปหาหมอหาอะไรบ้าง แต่ว่าช่วงหลังๆมาที่หนูลาหนึ่งเดือนก็คือไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวอะไรค่ะ เพราะว่าซุ่ม ซุ่มอยู่ค่ะ ซุ่มจัดการเตรียมเอกสาร เตรียมเรียน เตรียมไปติววิชาหลักๆที่ต้องได้สอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ถามได้ไหมว่าแม่ป่วยเป็นอะไร
เป็นกรดไหลย้อนรุนแรงค่ะ แล้วก็เป็น ความดันกับไขมันด้วยค่ะ
แล้วแม่อยู่บ้านกับใครอ่ะ
ก่อนหน้านี้ก็คือแม่อยู่คนเดียวค่ะ แล้วก็เลี้ยงวัวอยู่บ้าน ค่ะ
มันก็เลยจำเป็นที่เราจะต้องออกมาดูแลแม่
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ แม่แต่งงานใหม่ค่ะ มีพ่อเลี้ยง ทีนี้เพื่อนก็เลยแบบว่า กลับมาอยู่กับแม่ ตอนนี้ก็คือแม่มีคนอยู่ด้วยอยู่แล้วค่ะ
มีคนดูแลแล้ว
มีคนดูแลแล้ว
อืม
ก็คือพ่อเลี้ยงของหนูค่ะ
แม่แต่งงานตอนไหนอ่ะ
อืม
แม่แต่งงาน อ่า หลายปี แต่งงานใหม่หลายปีแล้วค่ะ แต่ว่าก็คือพ่อไม่ได้มาอยู่กับแม่ค่ะเพื่อนจะ
แต่ตอนนั้น
ใช่ ใช่ค่ะ เพิ่ง เพิ่งกลับมา เพิ่ง เพิ่งมาอยู่ด้วยกัน ก็จะมีเที่ยวไปเที่ยวมาบ้าง หกเดือนครั้ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเพื่อนทำงานขับรถล่อง ขับรถส่งของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลากลับมา ทีนี้พอแม่ไม่สบายพ่อก็เลยว่า เออกลับมาอยู่บ้านดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วส่วนตัวเราไปรู้จักกับพระอาจารย์ประจักษ์ชัยได้ยังไงคะ
อ๋อ ส่วน ก็คือก่อนหน้านี้หนูไม่เคยรู้จักอาจารย์เลยค่ะ แต่ว่าก็ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของอาจารย์มาเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็คือไม่ ไม่รู้ ไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวเลยค่ะ เพราะว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยก็ไม่ได้ติดต่อกับหนูกับครูหนุ่มโดยตรง ก็คือได้ ได้รับการติดต่อจากอาจารย์คนอื่นมาเหมือนกันค่ะ
อืม
ก็จะมีอาจารย์คนนึงโทรหาอาจารย์ประจักษ์ชัยว่า เนี่ยอาจารย์มีน้องคนนี้นะ เพิ่งลงจากวงสาวน้อยมาใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ย น้อง น้องมีแววนะ นู่นนั่นนี่ เพื่อนก็เลยติดต่อกันแล้วว่า อาจารย์คนนั้นก็เลยเอาเบอร์อาจารย์ประจักษ์ชัยค่ะ ให้ครูหนุ่มคุณครูที่ดูแลหนูอะค่ะ
อืม
ติดต่อกลับมาแล้วทีนี้ก็เลยคุยกันในเย็นวันที่สิบห้าว่า หนู คิดยังไง ถ้า อาจารย์ จะสนับสนุนหนูเรื่องนี้
อืม
ก็เลย ก็เลยคุยกันว่า อาจารย์ถามว่า จะมาหาอาจารย์วันไหน ก็ ก็ ก็บอกนะ จะได้คุยกันเรื่อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะไปยังไงมายังไง ทีนี้คุณหนุ่มเรียกว่า ลองเบิ่งอีกจักตั้งหนึ่ง
อืม
ลองดูอีกสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าโอกาสเนาะค่ะ คำว่าโอกาสมันไม่ได้วิ่งมาหาใครง่ายๆค่ะ หลายคนแลนหาโอกาส หัวซุกหัวซุนกับบ่ได้มีโอกาส แต่ว่าหนูเนี่ย หนูบ่ได้ตั้งใจที่แบบว่าหนูลงจากสาวน้อยแล้วหนูจะมาอยู่ไหทองคำนะหนูหรือว่าหนูจะไปอยู่หมอลำวงอื่นนะหนูไม่ได้คิดถึงตรงนี้เลยค่ะ ไม่ได้คิดถึงเลยก็คิดเบิ่งว่าชื่อเฟซหนูอะค่ะก่อนหน้านี้หนูจะตั้งเป็นชูใจเพชรบ้านแพงใช่ไหมคะ แล้วแต่ว่าพอหนูลงจากสาวน้อยมาปุ๊บหนูก็เปลี่ยนกลับมาใช้ชื่อเดิมของหนูเลยค่ะแคทกัลยาณีค่ะ
อืม อืม
ทุกวันนี้ก็ยังใช้แคทกัลยาณีอยู่เพราะว่า
อืม
เอาจริงๆนะคะถ้าหนูมีแผนที่จะไปวงอื่น หรือจะมาอยู่กับอาจารย์ประจักษ์ชัยหนูก็ควรเว้นไว้ก่อนชูใจเพชรบ้านแพงเก็บไว้ก่อนแล้วค่อยมาเปลี่ยนใช้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ที่อาจารย์ตั้งให้ใหม่
อืม
แล้วใช้นามสกุลไหทองคำแต่หนูไม่ได้ทำอย่างนั้นไงคะ
อืม
เพราะ
คือเราเองเราก็ยืนยันว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นคือหลังจากที่เราลาออกจากวงไปแล้วเป็นเดือน
ใช่เออไม่ได้ไม่ได้ลาเป็นเดือนค่ะหนูหนู
อ่า
หนูลาไปเป็นเดือนก็คือหลังก่อนก่อนที่จะลาลงอย่างเป็นทางการค่ะลาไปเดือนนึงแล้วหนูก็เลยว่า
อืมอืม อืม
ทักบอกพ่อโจว่าพ่อพ่อโจคะ หนูจะขออนุญาตขึ้นวงอีกสามมื้อสุดท้ายเด้อค่ะ
อ๋อ
อีกสามมื้อสุดท้ายเด้อค่ะพ่อวันที่เก้าวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดแล้ววันที่สิบเอ็ดหนูจะขอลาลงเป็นทางการ
อืม อืม
เนื่องจากหนูมีเหตุผลจำเป็นว่านี่เด้อค่ะแม่หนูบ่สำบาย
อืม
แม่หนูไม่สบายแล้วหนูก็จะกลับมาเรียนด้วย
ณตอนนั้นพ่อโจพูดอะไรกับเรา
เพื่อ
เออ
บ้างคะ
เอ่อในแชทพ่อโจไม่ได้บอกอะไรค่ะแต่ว่าพอวันที่หนูไปบอกบอกกับพ่อเองต่อหน้าวันที่เก้าพ่อว่าโอเคลูกพ่อรับรู้แล้วพ่อเข้าใจเหตุผล
อืม
พ่อก็บอกแบบนี้ค่ะแล้วพอวันที่สิบเอ็ดหนูไปลาลงกับพ่อโจแบบ อย่างเป็นทางการ มีแม่มีครูหลายๆท่านไปด้วย บอกว่า ก็บอกเหตุผลไปแบบนี้พ่อว่าโอเคลูกพ่อเข้าใจแล้ว พ่อโจก็ฝากกับอาจารย์ของหนูว่า นี่เด้อครูหนุ่ม ครูหนุ่มพาลูกเฮ็ดเด้อ อย่าให้ลูกถิ่มเด้อเฮ็ด cover เฮ็ดหยังก็พาลูกเฮ็ดไป
อืม อืม
ให้ลูกรักษาฐานไว้ เพื่อเพื่อมีชื่อมีเสียงขึ้นมาอิหยังจั่งซี้ พ่อก็ยินดีนำส่วนตรงที่ว่า พ่อก็บอกว่า แม่นลูกสิไปอยู่ไส ลูกสิไปอยู่ เวทีใดก็ตามหรือว่าบ่ได้อยู่ในสาวน้อยก็ตามพ่อก็ยินดีนำพ่อก็บอกแบบนี้ค่ะ
อืม
ก่อนที่เราจะเปิดตัวกับอาจารย์ประจักษ์ชัยเราได้มีการบอกพ่อโจก่อนไหมคะ
ส่วนตัวของหนูแล้วหนูไม่ได้บอกกับพ่อโจเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าหนูก็ ก็ถามอาจารย์อยู่ว่าอาจารย์ได้คุยกับพ่อโจหรือยังคะอาจารย์ก็บอกว่า เดี๋ยวค่อยคุยกันเพราะว่าช่วงนั้นอาจารย์ก็ยุ่งๆอยู่ค่ะ
อืม
วันนั้นวันที่ที่สิบหกที่หนูมาอาจารย์ก็วิ่งงานหลายที่มากเลยค่ะก็มีเวลาคุยกันแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองหนูแล้วหนูก็แล้วหนูก็รออาจารย์
อืม
ค่ะ
คิดไหมมันจะเกิดกระแสแบบ
เออ
มีดราม่ามีอะไรเรื่องการย้ายค่ายกันอะไรอย่างเงี้ยแบบค่อนข้างจะแบบรุนแรง
อืม
เรื่องนี้หนูคิดไม่ถึงแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันเลยค่ะเพราะว่าส่วนตัวหนูแล้วก็คือ หนูไม่ได้คิดว่าหนูจะไปอยู่ที่ไหนอะค่ะ
อืม
แต่ว่าพอพอมีอาจารย์ผู้ใหญ่เพิ่นให้โอกาสมาหนูก็อยากคว้าโอกาสตรงนี้ไว้ แล้วการอยู่ในค่ายมันไม่ได้ไปทุกวัน มันไม่ได้แบบเล่นทั้งคืนแล้วเดินทางตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็สามารถมีเวลาที่จะไปเรียนด้วย แล้วก็ดูแลแม่ไปด้วย
อืม
ค่ะ
เอาจริงๆตอนเราอยู่สาวน้อยเราไม่ได้มีสัญญาถูกไหม
ถูกค่ะ ไม่ได้มีสัญญาค่ะ ไม่มีสัญญาจ้างผูกมัดใดๆทั้งสิ้นมีแต่สัญญาใจกันที่แบบว่า เออพ่อหนูขอมาอยู่นำขอมาอยู่นำเด้อพ่อพ่อเพิ่นก็เพิ่นก็ให้โอกาสนะคะเนื้อก่อนอื่นเลยหนูก็ต้องขอขอบขอบคุณพ่อโจนะคะ ที่ให้โอกาสหนูได้ไปยืนเทิงเวทีใหญ่ๆเทิงเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณแม่นุชขอบคุณคุณย่าสุภาพที่เพิ่นให้โอกาสหนู เป็นคอยเป็นกำลังแรงใจให้หนูตลอดถามข่าวถามข่าวตลอดอีหล่าเป็นจั่งใดลูกอีหล่าอยู่ได้บ่ก็คือทุกคนเพิ่นให้โอกาสหนูเบิดค่ะในวงสาวน้อยบ่ว่าจะเป็นทีมครูคณะครูหรือว่าพี่ๆแดนเซอร์พี่ๆศิลปินนำกันเพิ่นเพิ่นช่วยเหลือหนูตลอดค่ะหนูก็บ่ขอลืมบุญลืมลืมคุณหม้องนี้หนูบ่เคยลืมบุญคุณไม่เคยเหยียบย่ำว่าเห็นพ่อโจเป็นอะไรก็บ่รู้ที่เขาเว้ากันมาหนูไม่ได้คิดแบบนั้น
อืม อืม
แล้วที่เขาว่าหนูตั๋วหนูอิหยังเป็นหยังสิไปอยู่หม้องอื่นคือบ่บอกตรงๆหนูก็ยังยืนยันคำเก่าค่ะว่าหนูไม่ได้โกหกหลายๆคนก็ว่าเด็กเลี้ยงแกะนู่นนั่นนี่ก็บ่เป็นหยังค่ะหนูก็น้อมรับไว้แต่หนูก็ยังยืนยันคำเดิมว่าหนูไม่ได้เป็นแบบที่เขาพูดกัน
เสียใจไหมคะกับคนไม่ได้เข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมเสียใจไหมเออลูก เออ
ถามว่าเสียใจไหมก็นิดหน่อยค่ะแต่ว่าคนเราก็ห้ามความคิดกันไม่ได้เนาะค่ะหลายคนหลายความคิดความคิดคนก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ก็เราก็ต้องปล่อยให้เขาคิดไปถ้าเขาไม่เข้าใจสิ่งที่เราทำอะค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเรารู้ตัวเราอยู่แล้วว่าเราเป็นยังไงเรามาเพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมไม่นอยไม่อะไรใช่ไหมลูก
ถามว่านอยไหมใช่ไหมคะแอบนอยอยู่นะคะ <laughs> เพราะว่าโอ้ยหนูก็หนูก็ก็ไม่ใช่นางเอกเบอร์ใหญ่อะค่ะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นไม่ได้ถือว่าเป็นตัวหลักไหมก็ไม่ใช่ตัวหลักอะค่ะ
อืม อืม
แล้วแต่ว่าพอหนูพอหนูเปลี่ยนเข้ามาอยู่ในค่ายอะใช่ไหมคะก็โอ้ยหนูเจอคำพูดแบบบางคำมันมันแรงมากอะค่ะแรงจนแบบว่า
อ่า
พอจะบอกได้ไหมว่ามันคำอะไร
<laughs> ตั้ง
แรงจนแบบ
โอ้ย อันนี้ <laughs> มันหลายไหมคะ
อืม
แล้วแบบมาพูดแบบไม่ให้เกียรติครูอาจารย์ที่เขาดูแลเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือมันมันเป็นคำที่เกินไป แบบเหมือนเหมือนบอกว่ามีดีลลับนะ
อ่า
ต้องมีดีลลับนะก่อนที่จะไปลาลงอย่างนี้ก็คือหนูก็ยังยืนยันคำเดิมค่ะว่าไม่มี ถ้าใครได้ดูไลฟ์สดอาจารย์ประจักษ์ชัยเนาะค่ะตอนช่วงบ่ายๆก็จะเห็นว่าอาจารย์น่ะให้ดูแชทเลยที่อาจารย์อาจารย์สันเนาะค่ะครูอาจารย์สันเพิ่นทักมาคุยกับครูหนุ่มค่ะวันที่สิบห้าก็คืออาจารย์สันเนี่ยจะเป็นคนติดต่อมาก่อน
อืม
แล้วครูหนุ่มก็ค่อยติดต่อหาอาจารย์ประจักษ์ชัยอีกทีค่ะ
อืม
ก็แชทให้ดูเลยเอาให้ดูให้ดูด้วยว่าโทรหาหนูตอนไหนค่ะ อาจารย์สันจะโทรหาหนูก่อน แต่ว่าช่วงนั้นหนูกำลังยุ่งอยู่ก็เลยไม่ได้รับสายก็เลยติดต่อไปทางครูหนุ่มแทน
อืม
ก็เลยเป็นครูหนุ่มที่ได้ติดต่อกับอาจารย์สันค่ะ
อืมหลังจากนี้มันกลายเป็นว่าเหมือนอย่างเมื่อวานที่ไลฟ์กันเนาะมันก็มีประเด็นเรื่องที่แบบว่าเขาไม่อยากให้เราใช้ชื่อชูใจอันนี้ส่วนตัวหนูหนูรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ ส่วนตัวหนูก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ เพราะว่าชื่อชูใจก็เป็นชื่อที่พ่อโจตั้งให้ค่ะ
อืม
ทำให้หลายๆคนรู้จักหนูในนามชูใจเพชรบ้านแพง อันนี้หนูกับบ่ขอลบหลู่กันละกันนะคะ เพิ่นอาจจะไม่อยากให้ใช้หรือเปล่านี่หนูก็ไม่รู้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็คือเราขอเอาชื่อชูใจเพชรบ้านแพงแนบไว้แค่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเท่านั้นก็พอค่ะ
อืม
หลังจากนี้ก็จะใช้ชื่อใหม่
ใช่ค่ะเป็น
นามสกุลใหม่เลย
ใช่ค่ะ ชื่อใหม่นามสกุลใหม่ที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี และก็อาจารย์ประจักษ์ชัยซอยกันตั้งค่ะ ก็คือขวัญใจไหทองคำค่ะ
อืม
อืมขวัญใจไหทองคำแล้วหลังจากนี้เราวางแผน
อืม
กับค่ายใหม่ไหทองคำยังไงบ้างลูก
เบื้องต้นก็คุยกับอาจารย์ไว้ว่าอาจารย์คะหนูไม่ขอทิ้งการเรียนนะคะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้ก็คือหนูส่ง portfolio ไปแล้วในรอบสองนะคะ ที่มหาลัยเปิดรับสมัคร หนูมีชื่อติดแล้วค่ะ
อืม
ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง นี้เขาจะเรียกสัมภาษณ์ หนูก็จะขออาจารย์กลับไปสัมภาษณ์ก่อน ขอให้หนูมีชื่อติดในมหาลัยก่อนนะคะ ก็คือไม่ทิ้งการเรียนค่ะ
อืม
ยังไงหนูก็ยังยืนยันว่าหนูมาเรียนจริง
อืม
หนูมาดูแลแม่จริง หนู
ไม่ได้โกหก
ไม่ได้โกหก
อืม
อืม
แล้วหลังจากเนี้ยเชื่อเลยว่าพอเราอยู่ค่ายใหม่อ่ะมันจะมีกระแสดราม่าคนจะตามแซะนั่นนู่นนี่อยู่ตลอดเรา
เตรียมรับมือกับตรงนี้ยังไงบ้าง
เราจะรับมือยังไงบ้างลูก
นิ่งค่ะ <laughs> ทำได้แค่นั้นจริงๆ เพราะหนึ่งหนูก็ถือว่าเป็นเด็กคนหนึ่งนะคะ วุฒิภาวะอะไรก็ยังไม่ได้มีมากมาย เราไม่สามารถไปตอบโต้หรือขัดแย้งทุกคนได้ค่ะ เราทำได้แค่นิ่งแล้วก็ปล่อยให้เขาพูดไป เพราะว่าเราก็ห้ามความคิดคนอื่นไม่ได้อยู่แล้ว
แต่ความคิดเราอะเราจะจัดการกับมันยังไงอะ
ความคิดเราก็คือทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดค่ะ ทำหน้าที่ทำภารกิจเราที่เราได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด เรียนก็ทุ่มเทเต็มที่ งานก็ทุ่มเทเต็มที่ ส่วนแม่ที่ป่วยแล้วก็ ก็กลับไปหาแม่อยู่ตลอดถ้ามีเวลา เพราะว่าอย่างงานใช่ไหมคะ อาจจะไม่ได้มีทุกวัน อย่างนี้หนูก็สามารถกลับไปกลับมาหาแม่ได้ ถ้าไม่ไม่อยากเดินทางอะไรเงี้ยก็ขึ้นนั่งเครื่องกลับหาแม่อย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าอุดรก็บินง่ายอยู่แล้ว
อืม อืม
ค่ะ
ท้าย
สุดท้ายอ่ะ
อยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับที่บางคนที่เขาแบบอาจจะรู้สึกผิดหวังในตัวเราที่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็ เอฟ ซี หลายๆคนที่เขาไม่เข้าใจเนาะค่ะ ในในตรงนี้ก็ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าหนูอยากจะขอโอกาสให้หนูได้เดินทางสายนี้ต่อไป เพราะว่าไม่ไม่ว่ายังไงก็คือ ถนนเส้นนี้หนูก็เลือกเดินแล้ว ไม่ให้กำลังใจก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่คำพูดบางคำอาจจะขอละเว้นไว้ได้ไหม เพราะว่าคำที่มันแรงจริงๆอะค่ะ หนูก็ แต่ว่าหนูก็ปล่อยผ่านไปไม่เป็นไร แต่ว่าก็ขอขอบคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ขอบคุณพ่อโจที่ให้โอกาสหนูได้มีได้มีชื่อบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อกะให้เกียรติให้โอกาสตั้งชื่อใหม่ให้หนูให้คนได้รู้จักในนามชูใจเพชรบ้านแพง หนูกะขอกราบขอบพระคุณพ่อโจหม้องนี้หลายๆค่ะ แต่ด้วยเหตุผลที่หนูบอกไปว่าหนูต้องลาลงเพื่อมาทำภารกิจตรงนี้ หนูก็บอกความจริงค่ะ แต่อาจารย์ประจักษ์ชัยเพิ่นกะยื่นโอกาสให้หนูอีกที่ หนูก็ไม่อยากเสียโอกาสตรงนี้ไป หนูก็เลยขอคว้าโอกาสตรงนี้ไว้ก่อน แล้วหนูก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ ทั้งการเรียน ทั้งหน้าที่ลูก แล้วก็หน้าที่บนเวที หนูจะพยายามทำให้สุดความสามารถ แล้วหนูก็ต้องขอโอกาสจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้หนูก้าวบนเส้นทางนี้ต่อไปอย่างสวยงาม ขอบคุณหลายๆค่ะ
อืม
ก็เป็นพี่พรนะ